ที่สุดแห่งปีของหนังนะครับ ในปีนี้เนี่ยยกให้เลยนะหนังเรื่องสัปเหร่อมาแรงแซงทางโค้งมากหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมานอกสายตา คือไม่มีใครคิดว่าจะเป็นหนังที่ทำเงินมากที่สุดของปีนี้ ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจหนังไทยเนี่ยมันซบเซามานานมากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะคนก็ไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะครับล็อกดาวน์ อันที่สองนั่นก็คือว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ยเสพนะครับเป็น entertainment แบบ on demand ก็คือจะเลือกเสพซีรีส์เสพความบันเทิงเนี่ยผ่านทางบ้านเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็น Netflix หรืออะไรต่างๆ ก็คือดูจากในนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจโรงหนังอะก็คือซบเซายาวมา แต่ทีนี้เนี่ยก็มากระเตื้องนะครับ โดยเฉพาะผู้ผลิตหนังก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเล็งเห็นว่าเฮ้ย ผู้ผลิตหนังโดยเฉพาะหนังไทยเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างนะครับไวรัลสร้างเขาเรียกว่า กระแสนะครับให้คนตื่นตัวกลับมาดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งยกให้เป็นหนังสุดยอดแห่งปีเลยครับ หนังเรื่องสัปเหร่อผู้พลิกวงการหนังไทยให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง